คนเลยๆเนาะ คนให้มันเข้ากันเนาะ เป็นอะไรก็บ่ปาก <laughs> โอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อ FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะ โอ้ย ลมเย็นดีเนาะทุกคนเอ้ย ฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแต่เช้าพุ้นแหละ อันเฮ็ดให้อากาศแบบเย็นดีเนาะ ลมวอยๆเนาะ ข้าวคนกำลังมันสิสุกเนาะพี่น้อง กำลังเหลืองใบไหลกับฝนตกใส่ซ้ำเนาะ ทางอันดินก็บ่แห้งเนาะ ข้าวก็นั่นสุกเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวปูสิมานึ่งกอยเนาะ นึ่งกอยนะพี่น้อง สาวปู แม่สาวปูหานึ่งแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ สาวปูก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนนั้นเนาะ แต่ว่าสาวปูสิมานึ่งให้เบิ่งมื้อนี้เนาะ สิมากินกอยอีกแล้วเนาะพี่น้อง กอยนี่ คนในสมัยเมื่อก่อนนะพี่น้อง สาวปูก็เคยได้ยินแบบแม่เว้าให้สู่ฟังเนาะว่าอึดข้าวอึดน้ำเนาะ สมัยตะกี้หากินกอยแทนข้าวเนาะ ก็อิ่มเพิ่นว่า คิดเบิ่งว่ากินกอยแทนข้าวเนาะทุกคน คนสมัยก่อนลูกหลายเนาะ ข้าวก็เลยอึดเนาะพี่น้อง กอยสาวปูก็ล้างแล้วเนาะ ล้างแล้วก็เอามานึ่งเนาะทุกคน เสิร์ฟว่าสิก็คือเสิร์ฟข้าวเนาะ กอยก็มีกลิ่นหอมๆเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของกอยเนาะ ไผกินอาจสิได้ฮู้เนาะทุกคนว่ากลิ่นกอยมันเป็นแนวใด กับรสชาติมันเป็นแนวใดเนาะ รสชาติก็คล้ายๆ ก็คือกินข้าวนี่แหละเนาะ กอยจะใส่ทางลุ่มเนาะ แต่ว่าสิมาใส่ฟักทองทางเทิงเนาะทุกคน นี่ฟักทอง ใส่ทางเทิงเนาะ หมูก็อยากกินห้ำแล้ว เมื่อวานนี่เอาหมูมาเนาะทุกคนเลย นึ่งกอย นึ่งกอยใส่น้ำตาล ใส่มะพร้าวเนาะ โอ้ย แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวคนกำลังสุกเนาะ กำลังสุก กำลังเหลืองใบไหล ฝนกำลังเทลงมาเนาะ เฮ็ดโพดโพเนาะ ตอนยาม ตอนดำนาค่ะ ฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนข้าวถอกหรือว่าใกล้สิเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ ฝนก็ตกลงมาเนาะ พายุเข้าว่าซั่นเนาะ ลำเอียงพิลึก <laughs> ดินฟ้าอากาศก็แล้วแต่สิเป็นไปเนาะ ฝนก็ตก ลมก็เย็นวอยๆเนาะ คือเดือนนั้นเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิฮอดหม้อยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อากาศก็แบบเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่เอาใบตองโปกไว้เนาะ เพื่อบ่ให้มันผิวขึ้นมาเนาะ ให้มันสุกไวๆหั้นนะ ปะ ไปนึ่งกอยนำสาวปูเลยเนาะบัดนี้ เออ ไป ตอนนี้สาวปูก็ค้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มีแต่รอถ้าให้มันสุกจั่งสิมาคลุกๆ ใส่น้ำตาลกับหมากพร้าว แล้วก็มากินกันเลยเนาะทุกคน ไป รอถ้า เวลาผ่านไปไวปานพริบตาเนาะทุกคน สาวปูก็นึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็สุกแล้วเนาะทุกคน สาวปูก็เปิดฝาหม้อออกแล้วเนาะ แล้วก็ไปลุ้นนำกันว่าตอนที่เปิดออกมามันสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน ไป ไปกันเลยเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเอ้ย หมากอึก็หลายก็เก็บออกแหน่เนาะ เพราะว่าย้านกินบ่เบิดแล้วมันสิเสียเนาะทุกคน นี่คือกอยเนาะ คือข้าวเนาะนี่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว <laughs> อีแม่ว่าข้าวเหนียวมั้งเนี่ยนี่
เบิ่งถอกบ่
อันนี้ก็คืออันหมากพร้าวเนาะทุกคนนี่ หมากพร้าวที่สาวปูขูดแล้วเนาะ ให้แม่สาวปูถอกลงไปเลย นี่กอยเนาะ ผู้ใดเคยกินหรือว่าบ่เคยกินเนาะทุกคน มากินนำกันเด้อบัดนี้เนาะ
อ้าว คัก
คักบัดนี้เพิ่นละ หวานคักปานหยัง ทั้งหวานทั้งมันหมากพร้าว นางเอกขลุนแล้วบัดนี้ คุณแม่ขลุนแล้วบัดนี้ แนมออกไปทางนอกเย็นโวยๆ เนาะ ลมพัดทุกคนเอ้ย มันสะท้อนแสงเนาะ นี่
ใส่บ่นะ
ใส่หมากอึน่ะ
พอแล้วเนาะ
แล้วแต่เนาะ
ฮะ
คุกกี้ คุกกี้ใส่กัน ใส่ฟักทองเนาะ หรือว่าหมากอึนะทุกคน อ้าว ยังบ่พออยู่น้ำตาลว่าซั่นเนาะ คุลงไปอีก
เป็นก้อน
คนขะลนหรือว่าคุกกี้ คุกกี้ให้มันเข้ากันเนาะ ขะลน ขะลน น้ำตาลก็เหี่ยเต็มพื้นเนาะ <laughs> แนมกล้องอีกว่าซั่น <laughs> หนาวแฮงเนาะทุกคนเอ้ย ฝนตกแล้วก็หนาวเนาะ
ชิมดูนะ
นี่บัดนี้
เป็นคนมาเฮียน
เจ้าว่างัวเฮาหลูดบ่ เบิ่งดูของกะโหลก
<laughs>
อืม
กินได้วะสิบ่
กิน
ก็แล้วแล้วนะทุกคนซีมนะแม่วันนี้ซีมดูให้พอซีมก่อนนั่น แซ่บหรือบ่แซ่บ เป็นจังได เป็นจังไดก็บ่ปาก <laughs> โอ้
อืมแซ่บๆมัน
เออเป็นจังไดรสชาติมัน
ถึงมันเถอะวะ
มันหวานหวาน
มันหวานๆมันสะท้อนแสงทุกคนเอ้ย <laughs> มันหวานหวาน
ปูนาเนาะ
ฝนก็ตกลงมาแล้วบัดนี้เนาะ
ปูนาน้ำ อ่อน กินข้าวซื่อๆแบบนี้
เด้อทุกคน ฝนจะตกเนาะ ตัดข่อยตัดแห้งมาเลยเนาะ
ในห้อง
ตกเป็นจังหวะ
ห้องแล้วมันห้อง ฮะ
อ่านยังน่ะ
บ่ตก
ปลาเขาลุกไปบอกมัน กุ้งเนาะ
กินกอยนี่อิ่มเขาแรงเลยทุกคน แต่มันมีรสชาติคือเขามากอยกันนะ
อืม
เอายัง
มันก็แซ่บคือข้าวนี่แหละ
แซ่บคือเขาเป็นว่ะ
มาเด้อกินนำกันเด้อ นึ่งกอยใส่บักอึ
ความแซ่บเนาะ
ทำหอนนึ่งกันนะ
สมัยเจ้าก็ได้กินบ่กอยอึดเขา
กิน
กิน กอยกินมัน
นี่เราก็ตักแกงหน่อไม้ใช่เลยกินก็
แกงหน่อไม้ใส่กอยถ้วยกอย
เอาแล้วแกงหน่อไม้แล้วก็ เอาก้อยหนึ่งนะ
เอากอยหนึ่งแล้วก็จ้ำลง
ลวก
สมัยตะกี้ทำไหม
เออ
อึดข้าวอึดน้ำ
แป้งสิงคโปร์กินเมื่อแล้วมาขวี
แป้งสิงคโปร์ไปได้พอ
บ่เห็น
แป้งอันนั้น
แป้งเหนียวหนึ่งได้ กินพอประทัง
พอประทังชีวิต
จักแหละบ่เคยเห็น
สมัยตะกี้เป็นยังคืออึดข้าว
ทาง
มันบ่ทันสมัย เฮ็ดบ่ทันฟ้าทันฝนมันแห้งแล้ง
มันแห้งแล้งเนาะ เยอะอึด
แล้วก็อึดเขา
บวกกับคนลายเนาะ
คนหลายบ่ยอมออกเฮือนออกชาน
แม่ แม่ลาย
หาเงินหาคำบ่ได้เฮ็ดหยังก็ดี มันพาให้อึดเขา น้อยบ่18คนก็อยู่หั่น
ฮะทุกคน พ่อจะพูดว่า18คนเนาะตอนสมัยยันพ่อจะพู
ต่อครอบครัวหนึ่ง
ยังอยู่ในเฮือนเรานะ18คนน่ะจังอึดข้าวเพิ่นว่า
เอาควายเห็ดบ่ทันดอก
กินกอยแล้วบัดฝนตกลงมาเนาะงัวก็หนาวเนาะทุกคนสปูสิ เอางัวเข้าแล้งเข้าคอกเนาะเพราะว่างัวยังกินหญ้าบ่อิ่มก็เลยผูกให้มันเล็มหญ้าเนาะ ฝนตกหั้นนะทุกคน งัวก็บ่ค่อยอิ่มหญ้าเนาะ ไปกันเลยบัดนี้ ไปเอางัวเข้าคอกกันเลยเนาะ ฝนตกงัวก็หนาวจ้อยนี่ ข้าวนาสปูกำลังถอกออกเนาะนี่ สองไร่นี่เนาะถอกออกมา บ่หลายดอกข้าว บางคนจนสิสุกเลยเนาะทุกคน เปิดคอกให้ก่อน คอกก็เปื้อนเปื้อนเนาะ ฝนตกเลย ไล่เข้าคอกเขาแรงแล้วค่ำเลยเนาะ แรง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  บ่อิ่มหญ้าเนาะเล็มอยู่ แรงแรง แรง แรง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  แรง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  เอาละคลิปสปูก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง